สวัสดีครับ ผมแจ็คสามง่ามนะครับ อี พี นี้ก็จะเป็น อี พี ที่ ยี่สิบสอง แล้วนะครับ เดี๋ยว อี พี นี้เรามาดูเหรียญเสมาเล็ก หลวงพ่อขวัญวัดบ้านไร่ อำเภอสามง่าม จังหวัดพิจิตรนะครับ เหรียญนี้เมื่อก่อนผมเข้าใจว่าสร้างในปีพศสองพันห้าร้อยเจ็ด คิดว่าสร้างรุ่นเดียวกับ อ่ารุ่นสาลิกาครับที่ออกวัดบ้านไร่อะครับ เหรียญก็จะมีลักษณะนี้นะครับ แต่ตอนหลังมาผมมาพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์แล้วอ่ะ หน้าของท่านเนี่ยช่วงใบหน้าเนี่ยครับ จะออกมาทางหน้าปีหนึ่งแปดครับ ออกเนื่องในงานฝังลูกนิมิตวัดบ้านไร่ อำเภอสามง่ามจังหวัดพิจิตรนะครับ เหรียญหลวงพ่อขวัญเหรียญนี้ อ่าถ้าเป็นปีนี้นะครับ ปีสองพันห้าร้อยสิบแปดเนี่ย จะสร้างแค่เนื้ออาปาก้าอย่างเดียวนะครับ ย้ำนะครับ มีเฉพาะเนื้ออาปาก้านะครับ เนื้ออื่นไม่มีสร้างนะครับ ถ้าเป็นเนื้อพวกเนื้อเงินทองแดง อันนั้นถ้าผมจำไม่ผิดจะสร้างปีประมาณสามพัน อ่า สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูเหรียญนี้ก่อนนะครับ ลักษณะก็จะเป็นเหรียญเสมานะครับ หน้าของท่านก็จะ อ่า ออกมาทางหน้าหนุ่มเลยนะครับ หน้าหนุ่มๆ ลักษณะตาก็จะลึก ด้านล่างก็เห็นว่าหลวงพ่อขวัญนะครับ จะเป็นเหรียญเสมา ผมว่าออกแบบได้สวยงามนะครับ แล้วก็เหมาะสำหรับ ผู้หญิงคล้องได้นะครับเนี่ย สวยนะครับ ปีหนึ่งแปด เมื่อก่อนผมก็ถือว่าเหรียญนี้ก็ใช้แทนเหรียญสาริกาปีสองพันห้าร้อยเจ็ดได้เลยนะครับ ที่เป็นรูปไข่อะครับ เหรียญนี้ก็ สภาพนี้ก็ถือว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ ผมว่านะครับ เกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ จมูกอะไรก็ยังโด่งอยู่นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นยันนะครับ เดี๋ยวผมลองอ่านนะครับ น่าจะอ่านได้บางตัวนะครับ ก็มีมะนะ อันนี้น่าเป็นทะหรือเปล่านะครับ ทะ พุ อะ อุ ตัวนี้ไม่แน่ใจนะครับ น่าจะเป็นตัวยะนะครับ ยะ นี่น่าเป็นนะโมครับ นะตัวโม ก็มียันตัวนี้ ข้อสังเกตจำให้แม่นก็คือหนึ่งเหรียญจะต้องตึงนะครับ แล้วก็ตัวหนังสือก็จะคมชัดเห็นไหมครับ ตัวหนังสือก็จะเป็นแท่งนะครับ มีข่าวว่ามีของเลียนแบบออกมาแล้ว แต่ผมยังไม่เห็นนะครับ ถ้าวันไหนได้เหรียญที่ ปลอมแปลงหรือไม่แท้เดี๋ยวผมจะมาให้ข้อมูลอีกทีนะครับ เพราะตอนนี้ในส่วนตัวยังไม่เจอนะครับ เห็นมีบางท่านบอกเจอแล้ว นี่นะครับเหรียญ ก็จะมีห่วง ห่วงนี่ก็ออกจากวัดเลยนะครับ ติดมากับ เหรียญเลยนะครับ ย้ำอีกทีนะครับ เหรียญนี้เรียกว่าเหรียญเสมาเล็ก หลวงพ่อขวัญ วัดบ้านไร่ อำเภอสามง่าม จังหวัดพิจิตร สร้างปีพศ สองพัน ห้าร้อยสิบแปด ออกเนื่องในงาน ฝังลูกนิมิตวัดบ้านไร่นะครับ ย้ำอีกทีครับ คือว่าสร้างเฉพาะเนื้ออาปาก้านะครับ เนื้ออื่นไม่มีสร้างนะครับ ถ้าเป็นเหรียญปีนี้นะครับ รุ่นนี้ ก็ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่องแจ๊คสามง่ามด้วยนะครับ เพื่อนๆพี่พี่ๆที่ต้องการแบบอยากทราบ หรือให้ผมนำข้อมูลหลวงพ่อขวัญวัดบ้านไร่ อำเภอสามง่ามจังหวัดพิจิตร มาให้ข้อมูลรุ่นไหนก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ขอบพระคุณมากครับผม